ที่มาและความสำคัญ โครงงานคุณธรรมของกลุ่มเยาวชน โพคำทำความดี โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษา โพคำอนุสรณ์เกิดจากการตระหนักถึงปัญหาขยะภายในโรงเรียน ซึ่งขาดการจัดการอย่างเหมาะสม ส่งผลให้สภาพแวดล้อมไม่สะอาด ไม่น่าอยู่ ขยะรีไซเคิลไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ และก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขอนามัย และสุขภาพของนักเรียนและบุคลากร วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาขยะที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพภายในโรงเรียน และมีความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม โดยการร่วมกันแก้ปัญหาขยะ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสร้างโรงเรียนที่สะอาด น่าอยู่ เป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษาวิเคราะห์ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ จากการศึกษาวิเคราะห์พบว่า พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนเกี่ยวกับการจัดการขยะได้แก่ การทิ้งขยะไม่ถูกที่ ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดไม่ลงถัง หรือทิ้งไว้ใต้โต๊ะเรียนและตามพื้นที่ต่างๆ ของโรงเรียน รวมถึงการไม่คัดแยกขยะ และทิ้งขยะทุกประเภทปะปนกันในถังเดียว อีกทั้งยังมีการใช้บรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก และกล่องโฟมอย่างแพร่หลาย พฤติกรรมดังกล่าวส่งผลกระทบในหลายด้าน ได้แก่ ด้านสิ่งแวดล้อม สุขอนามัย สาเหตุของปัญหาขยะในโรงเรียน ปัญหาขยะในโรงเรียนเกิดจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอก โดยปัจจัยภายในมาจากนักเรียนขาดจิตสำนึก ความรู้ และความตระหนักในการรักษาความสะอาด รวมถึงเลือกความสะดวกสบายมากกว่าการทิ้งขยะให้ถูกวิธี ส่วนปัจจัยภายนอกเกิดจากระบบการจัดการของโรงเรียนที่ยังไม่เอื้อต่อการแก้ปัญหา เช่น ถังขยะไม่เพียงพอ ป้ายคัดแยกขยะไม่ชัดเจน และขาดกฎระเบียบหรือมาตรการควบคุมที่จริงจัง ทำให้ปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นระเบียบยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง เป้าหมายการแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน การแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียนมุ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบและน่าอยู่ เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยตั้งเป้าหมายเชิงปริมาณคือ ลดปริมาณขยะลงไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบห้า และเพิ่มอัตราการคัดแยกขยะอย่างน้อยร้อยละ หกสิบ ส่วนเป้าหมายเชิงคุณภาพคือ โรงเรียนมีความสะอาดมากขึ้น นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ ส่งผลให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน แนวทางการดำเนินโครงงานแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียน การดำเนินโครงงานเริ่มจากการสร้างความรู้ และวางระบบการจัดการขยะที่ชัดเจน โดยใช้นักเรียนแกนนำเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน ควบคู่กับการจัดกิจกรรมทำความสะอาดทั้งโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม และปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งถังขยะคัดแยก สี่ ประเภท พร้อมป้ายสัญลักษณ์ชัดเจน และรณรงค์ให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการลดใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ด้วยการสร้างแรงจูงใจผ่านรางวัลและคะแนนความดี ตลอดจนการใช้สื่อประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบ ทั้งนี้มีการติดตามและประเมินผลจากปริมาณขยะ และการคัดแยกขยะ เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงการดำเนินงาน และประชุมสรุปผลร่วมกับนักเรียนแกนนำ เพื่อให้การจัดการขยะของโรงเรียนเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ กิจกรรมเด่น แคมเปญ แยกแลกยิ้ม กิจกรรมนี้ออกแบบเป็นระบบสะสมแต้มความดี เชื่อมโยงพฤติกรรมการคัดแยกขยะกับผลตอบแทน โดยจัดตั้งจุดรับแลกความดีบริเวณสหกรณ์โรงเรียน เปิดรับแลกในช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง มีการกำหนดตารางมูลค่าขยะรีไซเคิลแต่ละประเภท เพื่อแปลงเป็นคะแนนความดี ใช้ระบบบันทึกความดีของนักเรียนรายบุคคลหรือรายห้อง โดยมีคณะกรรมการโครงงาน กลุ่มเยาวชนโพคำทำความดี และครูผู้รับผิดชอบร่วมตรวจสอบและบันทึกข้อมูลอย่างโปร่งใส การบูรณาการหลักธรรมและคำสอนในหลวงกับการจัดการขยะในโรงเรียน การปลูกฝังพฤติกรรมการจัดการขยะที่ถูกต้อง ยึดโยงกับหลักอิทธิบาท สี่ ได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา เพื่อสร้างความพอใจ ความเพียร ความตั้งใจ และการใช้ปัญญาในการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี ทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยเน้นความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อม ควบคู่หลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เพื่อให้การจัดการขยะในโรงเรียนเป็นระบบ มีส่วนร่วม และนำไปสู่ความยั่งยืนในระยะยาว